สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ ความไว้ใจ การโกหก แล้วก็การหักหลัง
ค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม ผมเจอข้อมูลจากไทยรัฐพลัสมาน่าสนใจปนน่าตกใจนิดหน่อย เขาบอกว่าคนเราเนี่ยโกหกกันบ่อยกว่าที่คิดอีกนะครับ เฉลี่ยแบบเอ่อเกือบ สาม ครั้งใน สิบ นาทีเลย
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วพอโดนหักหลังขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันทิ้งแผลลึกไว้ในใจได้เลย ที่ iStrong เขาเรียกว่า betrayal trauma นะครับ บาดแผลทางใจจากการถูกหักหลัง
อืม ใช่เลยค่ะ เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเอ่อการพยายามทำความเข้าใจกลไกทางจิตใจเบื้องหลังเรื่องพวกนี้นี่แหละค่ะ ทั้งผลกระทบที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลย คือเราจะรับมือกับความเจ็บปวดพวกนี้ยังไงได้บ้าง
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่บาดแผลจากการถูกหักหลังที่ iStrong พูดถึงกันก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือมันไม่ได้เกิดแค่ในความสัมพันธ์แบบเอ่อคนรักนอกใจกันเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงแบบว่าการถูกพ่อแม่ทำร้ายหรือว่าถูกระบบองค์กรสังคมเอาเปรียบ
ค่ะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทหักหลังก็เป็นได้เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วผลกระทบมันมันกว้างมากเลยตั้งแต่เกิดภาวะ พี ที เอส ดี หรือภาวะป่วยทางจิตหลังเหตุการณ์รุนแรง
ค่ะ ซึมเศร้า วิตกกังวลก็มี
ครับครับ ไปจนถึงมีปัญหาเรื่องความจำสมาธิ แล้วก็การสร้างความไว้ใจกับคนอื่นในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ มันส่งผลระยะยาวจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราลองมองในฝั่งของการหลอกลวงเองนะคะ มันก็มีหลายระดับเหมือนกันนะ
ยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มจากแบบที่ดูเอ่อเบาๆหน่อยอย่าง White Lies ที่ไทยรัฐ Plus กับในกระทู้พันทิปก็มีพูดถึงกัน คือโกหกเล็กๆ น้อยๆ ที่คนโกหกอาจจะอ้างว่าทำไปเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจ
อืม แต่ก็น่าคิดนะครับว่าจริงๆ แล้วมันการทำเพื่อคนอื่น หรือแค่หาทางเลี่ยงปัญหาให้ตัวเองกันแน่
นั่นสิคะ
เหมือนที่บางคนในแผ่นทิปเล่าว่า ต้องแอบเรื่องช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ให้แฟนรู้ อะไรแบบเนี้ย อันนั้นก็เหมือนจะปกป้องตัวเองมากกว่าหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ ทีนี้ระดับต่อมาที่น่ากังวลขึ้นมาหน่อย ก็คือ romance scams ที่ทางโอรูคาเคยให้ข้อมูลไว้นะคะ
อ๋อ อันนั้นที่หลอกกันทางออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกนี้จะใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาจับเลย คือเริ่มจากการสร้างความสนิทสนม ไว้เนื้อเชื่อใจอย่างรวดเร็วมากๆ เร่งรัดความสัมพันธ์ แล้วก็จะเอ่อสร้างเรื่องดราม่าเรื่องฉุกเฉินขึ้นมา เพื่อหลอกเอาเงินหรือผลประโยชน์อื่น
แล้วมีอะไรอีกไหมครับที่น่าสังเกต
ๆ ที่สำคัญเลยนะคะ คือพวกนี้มักจะพยายามกีดกันเหยื่อออกจากเพื่อนฝูง ครอบครัวหรือคนรอบข้าง เพื่อให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะคะ
โห อันนี้ดูเป็นขบวนการเลย แล้วก็ตั้งใจหลอกลวงชัดเจน ต่างจาก White Lies เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และมีอีกประเภทที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ คือกลุ่มที่เรียกว่า โรคโกหกเป็นนิสัย หรือ pathological liar ตามข้อมูลจาก Better Minds Thailand นะคะ
โกหกเป็นนิสัยเลยเหรอครับ
ค่ะ คือคนกลุ่มนี้จะโกหกซ้ำๆ โกหกเรื่อยๆ แม้แต่ในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องโกหกเลย
อ้าว แล้วทำไมต้องโกหกขนาดนั้นล่ะครับ
เอ่อ มันอาจจะมีรากมาจากปมในอดีต หรือ trauma นะคะ หรืออาจจะเกิดจากความต้องการควบคุมสถานการณ์ หรือบางครั้งก็เชื่อมโยงกับโรคบุคลิกภาพบางชนิด เช่นโรคหลงตัวเองหรือ เอ็น พี ดี ที่ใช้การโกหกเป็นเครื่องมือ
พอเจอการโกหกหรือหักหลังซ้ำๆแบบนี้มันก็ อืม เข้าใจได้นะครับว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกอยากจะแก้แค้นขึ้นมา ผมเคยอ่านเจอใน Reddit มีคนหนึ่งเล่าว่าไปแฉแฟนเก่าที่นอกใจให้ทุกคนรู้เลยนะ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ปรากฏว่าสุดท้ายกลายเป็นตัวเองที่รู้สึกแย่ แล้วก็โดดเดี่ยว แถมยังเจ็บปวดกับคำพูดที่อีกฝ่ายสวนกลับมาอีกต่างหาก
อืม เรื่องการแก้แค้นนี่ ในมุมพุทธปรัชญาที่ ไทโจ ดอท โอ อาร์ จี เคยอธิบายไว้นะคะ โดยหลักแล้วจะมองว่าเป็นการสร้างทุกข์เพิ่มค่ะ เพราะมันเกิดจากกิเลส ตัณหา อุปาทาน แล้วมันก็ขัดกับเป้าหมายในการดับทุกข์ด้วย
แต่บางทีมันก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ
ค่ะ แต่ในพุทธศาสนาก็มีหลักเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ ที่ยอมรับว่าทุกการกระทำมันมีผลตามมาเสมอ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ซึ่งมันเหมือนเป็นผลสะท้อนตามธรรมชาติมากกว่า ไม่ใช่การที่เราไปจงใจแก้แค้นโดยตรง
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนผลของการกระทำมันจะตามมาเอง
ประมาณนั้นค่ะ แม้แต่ในพระวินัยเองการลงโทษก็เน้นเพื่อแก้ไขปรับปรุงผู้กระทำผิด ไม่ใช่แค่การลงโทษให้สะสมใจอย่างเดียว
แสดงว่าการแก้แค้นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ทำให้เราสงบสุขจริง ๆ สินะครับ แล้วถ้าไม่แก้แค้น อีกทางเลือกก็คือ การให้อภัย การปล่อยวาง ใช่ไหมครับ อย่างที่ ออจิบล็อกกับ Mission to the Moon พูดถึง
ถูกต้องค่ะ การให้อภัยเนี่ยตามที่ออจิตบล็อกบอก มันคือกระบวนการทำให้ใจเราเบาขึ้น คือมันไม่ได้แปลว่าเราลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือไปยอมรับว่าการกระทำผิดนั้นโอเคนะคะ
อือหือ
แต่คือการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากความโกรธ ความแค้น ความเจ็บปวด ที่สำคัญคือเราต้องยอมรับความรู้สึกเจ็บปวดของตัวเองให้ได้ก่อน
แล้วพอให้อภัยแล้ว มันจะกลับไปเหมือนเดิมได้ไหมครับ
Boundaries เพื่อป้องกันตัวเองในอนาคตด้วย ส่วนการปล่อยวางที่ Mission to the Moon เน้นย้ำ ก็คือการตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้อดีตมาบงการปัจจุบันของเรา เปิดทางให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
ครับผม แล้วสำหรับคนที่เอ่อ กำลังเผชิญหน้ากับการถูกหักหลังอยู่ตอนนี้เลย มีแนวทางรับมือเบื้องต้นยังไงบ้างครับ แบบเร่งด่วนก่อน
ทาง iStrong แนะนำไว้หลายข้อเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ พยายามยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน ถึงแม้มันจะยากมากก็ตาม
ครับ
ลองเขียนระบายความรู้สึกออกมาหรือหาทางประมวลผลอารมณ์ตัวเอง ที่สำคัญมากๆเลยคือ อย่าแยกตัวเองออกมาค่ะ พยายามหาคนที่เราไว้ใจคุยด้วย หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ
การมีคนรับฟังสำคัญมากจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเริ่มกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนกับความสัมพันธ์นั้นๆ แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อป้องกันตัวเองในอนาคต
แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องดีลกับคนที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็น pathological liars หรือคนโกหกเป็นนิสัยล่ะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ทาง Better Mind Thailand แนะนำว่าอาจจะต้องเออสร้างระยะห่างออกมาหน่อย ลองสังเกตพฤติกรรม แล้วก็เก็บข้อมูลเท่าที่ทำได้ เตรียมใจรับมือกับการปฏิเสธ หรือปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่อาจจะรุนแรงของเขาด้วย
ดูต้องระวังตัวมากเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าสถานการณ์มันเอื้ออำนวย หรือถ้าเรายังพอมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่บ้าง อาจจะลองเสนอความช่วยเหลือให้เขาไปพบผู้เชี่ยวชาญดู แต่ท้ายที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกหักหลังรูปแบบไหน หรือเจอคนโกหกประเภทใดก็ตาม การบำบัดทางจิตวิทยามีความสำคัญมาก
ครับผม
ทั้ง iStrong อูครา และ Better Mind Thailand ต่างก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน อาจจะเป็นจิตบำบัดหรือเทคนิคอย่าง อี เอ็ม ดี อาร์ ซึ่งช่วยประมวลผลความทรงจำที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเพื่อจัดการกับปมบาดแผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีอาการเข้าข่าย พี ที เอส ดี
ฟังดูแล้วมันคือการต่อสู้ภายในใจจริง ๆ นะครับ ระหว่างความเจ็บปวด ความโกรธที่มันผลักดันให้เราอยากจะตอบโต้ อยากแก้แค้น ซึ่งเอ่อสุดท้ายมันอาจจะไม่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
กับอีกเส้นทางคือการให้อภัย การปล่อยวาง ที่ถึงแม้จะยากมากๆ แต่ก็อาจจะเป็นไปเพื่อความสงบสุขของเราเองในระยะยาว
ค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและพลังใจมากจริง ๆ ค่ะ และก่อนจะจบกันไปในวันนี้ ดิฉันขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดต่อกันดูนะคะว่า
ครับ
หลังการหักหลังครั้งใหญ่ ๆ เนี่ย ถึงแม้จะผ่านกระบวนการให้อภัยไปแล้ว ความไว้วางใจที่เคยมี มันสามารถถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ หรือว่ากรรมจากการกระทำครั้งนั้น มันได้เปลี่ยนโฉมหน้า เปลี่ยนพลวัตของความสัมพันธ์นั้นไปอย่างถาวรแล้วจริง ๆ